เจมส์ เพียร์ซ นักข่าวระดับเทียร์หนึ่งสายหงส์แดงลิเวอร์พูล เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลมีการเตรียมความพร้อมและวางแผนโจมตีในลูกเซ็ตพีชกันมานานแล้วในการเผชิญหน้ากับ เอซี มิลาน เนื่องจากพวกเขารู้จุดอ่อนจุดใหญ่ที่สุดของ เอซี มิลานเป็นอย่างดี จากตามรายงานเจมส์ เพียร์ซระบุว่าทีมวิเคราะห์ข้อมูลของสโมสรลิเวอร์พูลพวกเขาได้ทำการศึกษามาแล้วว่าไมค์ เมญองผู้รักษาประตูของ เอซี มิลานนั้นคือจุดอ่อนของทีมปีศาจแดงดำในเรื่องลูกตั้งเตะเนื่องจากการเคลื่อนไหวที่ช้าของเขาและการออกมาตัดบอลนั้นมีเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ลิเวอร์พูลจึงวางแผนกันมาตลอด สองสาม วันก่อนเกมเพื่อทำการฝึกซ้อมลูกเซตพีชในระยะอันตรายทั้งหมดรวมไปถึงลูกเตะมุมอีกด้วย และนั่นเราจึงเห็นได้ว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะได้ส่วนสำคัญส่วนใหญ่มาจากการเล่นลูกตั้งเตะที่มาจากประตูของอิบราฮิมาโกนาเต้และเวอร์จิล ฟานไดค์